ธนาคารกรุงไทย ธนาคารพาณิชย์ของรัฐ เป็นเสาหลักของเศรษฐกิจชาติ ที่อยู่เคียงข้างคนไทยในทุกมิติของชีวิต ตอกย้ำความสำเร็จด้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจถึง 19 รางวัล เช่น รางวัล Leadership Achievement Award for Best Managed Bank During COVID-19 in Thailand และรางวัล Best CEO Response to COVID-19 in Thailand จากนิตยสาร The ASEAN Banker รางวัล Bank of the Year 2020 in Thailand จากนิตยสาร The Banker รางวัล Best Social Impact Bank Thailand 2020 จากวารสาร Capital Finance International ธนาคารกรุงไทย ประกาศขยายขีดความสามารถในการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า มุ่งพัฒนานวัตกรรมทางการเงิน และสร้างประสบการณ์ใหม่ที่สะดวกสบาย พร้อมผลักดันให้ธนาคารก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้าน digital banking เชื่อมโยงเทคโนโลยีอันทันสมัยเข้ากับ 5 Ecosystem ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยดังนี้ 1. เชื่อมโยงบริการทางการเงินจากภาครัฐสู่ประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อาทิ พัฒนาเว็บไซต์และแพลตฟอร์ม เราไม่ทิ้งกัน .com www เราเที่ยวด้วยกัน .com ไทยชนะ และ www คนละครึ่ง .com 2. พัฒนาแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เวอร์ชันใหม่ ให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตเก่งขึ้นในแอปเดียว และแอปเป่าตัง Open Banking Platform ของคนไทย 3. พัฒนาระบบสาธารณสุข อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการใช้บริการโรงพยาบาล ด้วยกรุงไทย Digital Health Platform 4. พัฒนา University Application เชื่อมโยงระบบการทำธุรกรรมดิจิทัลของธนาคารกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยไว้ในที่เดียว 5. การร่วมมือกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ออกบัตรกรุงไทยบัตรเดบิตแมงมุม รวมความสะดวกสบายด้านการใช้จ่ายและการเดินทางไว้ในบัตรเดียว อีกทั้งธนาคารกรุงไทยยังมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ต่อยอดความรู้ทางด้านการเงิน และสนับสนุนชุมชนเข้าถึง digital banking ในโครงการ กรุงไทยรักชุมชน นอกจากนี้ยังให้การช่วยเหลือร้านข้างทางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยการจัดโซเชียลแคมเปญร้านข้างทางต้องอยู่ข้างกัน เชิญชวนลูกค้าประชาชน ร่วมรีวิวร้านอาหารข้างทาง แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เพื่อช่วยร้านเล็กๆ ให้อยู่รอด จุดกระแสให้คนไทยช่วยอุดหนุนร้านข้างทางที่ตัวเองคุ้นเคย ให้สามารถอยู่รอดและผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกัน ธนาคารกรุงไทย พร้อมขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์คู่ขนาน Two Banking Model ในการเร่งปรับกระบวนการทำงาน และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการ พร้อมทั้งมุ่งคิดค้นนวัตกรรมช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน รวมถึงป้องกันการคอร์รัปชันเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในทุกขั้นตอนของธุรกรรมด้านการเงิน นับเป็นการตอกย้ำความสำเร็จที่ธนาคารกรุงไทย มุ่งมั่นเคียงข้างสังคมไทยสู่ความยั่งยืน